ค่ะคุณผู้ฟังคะอีกหนึ่งประเด็นค่ะในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อว่าใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนค่ะที่ ทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือว่ามาตรา สี่สิบ นี่แหละค่ะโดยครม.ไฟเขียวร่างพระราชกฤษฎีกาเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพแก่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งในประเด็นนี้นะคะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีละค่ะว่า ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบที่สมัครใจเข้าสู่ระบบประกันสังคมค่ะนั่นก็คือในส่วนของผู้ประกันตนเองนั่นเองนะคะโดยร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะจะช่วยขยายความคุ้มครองและเพิ่มเงินทดแทนให้กับผู้ประกันตนได้รับสิทธิที่ดีขึ้นในหลายด้านค่ะหนึ่งในจุดสำคัญนั่นก็คือการเพิ่มเงินชดเชยกรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายหากผู้ประกันตนไม่ได้พักรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะแต่มีใบรับรองแพทย์มายื่นนะคะจะได้รับเงินทดแทนสองร้อยบาทต่อครั้งค่ะจากเดิมที่บางทางเลือกนั้นได้แค่ห้าสิบบาทหรือไม่ก็ไม่ได้รับเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังเพิ่มเติมในสิทธิสำหรับผู้ป่วยโรคติดต่ออันตรายเช่นโรคโควิด สิบเก้า โดยจะให้เงินชดเชยวันละสองร้อยบาทค่ะซึ่งที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีกำหนดในสิทธิตัวนี้เอาไว้นะคะขณะเดียวกันค่ะได้มีการปรับหลักเกณฑ์การจ่ายกรณีทุพพลภาพจากเดิมที่จ่ายชดเชยรายเดือนนะคะเพียงสิบห้าปีเปลี่ยนเป็นจ่ายตลอดชีวิตค่ะโดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับทางเลือกที่สมัครใจเอาไว้อะค่ะส่วนผู้ประกันตนทางเลือกที่สามยังได้รับสิทธิเพิ่มเติมในกรณีสงเคราะห์บุตรคือเงินช่วยเหลือเดือนละสามร้อยบาทต่อคนสำหรับลูกที่มีอายุต่ำกว่าเจ็ดปีค่ะกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนอายุหกสิบปีหรือก่อนที่จะได้รับสิทธิชราภาพจะจ่ายเงินเป็นบำเหน็จค่ะ เขาเรียกว่าบำเหน็จชราภาพให้แก่บุคคลที่ประกันตนระบุชื่อไว้ล่วงหน้านะคะโดยไม่ต้องเป็นทายาทตามกฎหมายเท่านั้นค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะร่างกฎหมายตัวนี้ยังมีบทเฉพาะกาลที่ช่วยให้ผู้ประกันตนที่ป่วยหรือทุพพลภาพในช่วงเวลาก่อนกฎหมายมีผลบังคับใช้เช่นผู้ที่เคยป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังสามารถขอรับเงินชดเชยย้อนหลังได้ด้วยเป็นเรื่องราวดีๆที่ คณะรัฐมนตรีได้เคาะออกมาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ยังรวมถึงผู้ที่เคยได้รับสิทธิทุพพลภาพหรือสงเคราะห์บุตรตามกฎหมายเดิมก็จะได้รับสิทธิเพิ่มเติมตามเกณฑ์ใหม่โดยอัตโนมัติด้วยค่ะหนึ่งมติครม.ที่เป็นเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องประชาชนที่ เข้าสู่ระบบประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ ค่ะคุณผู้ฟังคะ